สวัสดีครับนะพบกันในรายการ ชมรม โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลในรายการเหมือนเดิม ก็มาแล้ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เวลาผมบอกให้แชร์คนละ 9,999 แชร์เนี่ยแชร์ไปเถอะไม่ต้องสงสัย นะแล้วมันจะดีเองตอนหลัง นะบอกให้กดแชร์ก็ฟังกันมั่งนะกดออกไปแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม นะถามเข้ามากันได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะซึ่งเป็นรายการที่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิม นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาแล้วเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปสินะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้ว ตาม ด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ บอกให้กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ พอเนี่ยแชร์เข้ามาใหม่เนี่ยก็มาถามกัน เอาเข้ามากันได้ เมื่อกดแชร์แล้วก็ตามด้วยชี้แร่น นะ และตามด้วยคำถาม นะมาเข้ามากันได้นะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อน แล้วถึงจะเข้ามาถามกันได้ นะ ใครที่อยากดูดวงเป็นส่วนตัวก็มาด้านหลังไมค์ตามนี้ ที่ Facebook โอ สิริกร อาภิรัตน์ Facebook โอ สิริกร อาภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15 นะแล้วผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะเพียง999เท่านั้นกับผมอาจารย์ท็อปนะเข้ามากันได้ นะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคนอื่นเขาดูหลายพันนี่แค่999นะมาได้หลังไมค์นะ ราคาปกตินะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะ ยุคนี้เป็นยุค อะไรก็แพงหมดในโลกนี้นะผมในราคายังดำรงอยู่ นะราคานี้มานานหลายปีดีแดกแล้ว นะ กดแชร์ออกไป นะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชี้เรน และตามด้วยคำถามดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่ก็แปลว่าถามได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วอ่ะคุณจะมาถามผมนอกเวลาผมก็ดูดวงนะ ถ้าจะถามนอกเวลาก็ต้องโอนนะแต่ถ้าถามตอนนี้ ได้คนละหนึ่งคำถามจะถามไหมถ้าถามก็พิมพ์มาเลย นะ เข้ามากันแล้วก็ถามได้เลย ดูที่คำว่าสดนะ บอกให้กดแชร์ออกไป นะบอกให้กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ บอกให้แชร์ออกไปแชร์และไลค์ด้วยนะ ไลค์เป็นอะไรก็ต้องไลค์มาให้นะแชร์กดแชร์กดไลค์ด้วย นะ กดถามเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามไหนดูซิชื่ออะไรไมค์ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนชื่อยา สุดท้ายจะเป็นอย่างไรไพ่ออกมาก็ต้องคุยปรับความเข้าใจคุยภาษามนุษย์รู้เรื่องเข้าใจไหม นะดีนะ แชร์แล้วนิ่มคนชื่อธงเขาบล็อกเฟซหนูจะได้กลับมาคุยกันไหมมีโอกาสได้กลับมาไพ่มันดี3วันนี้นะผมดูแค่ไลน์3วันแอนตอนนี้ทะเลาะกับแฟนค่ะไม่คุยกันมีโอกาสจะกลับมาคุยไหมยังไม่ได้กลับมาคุยครับคุณต้องไปคุยครับนะไปติดต่อคุยเอาเองตอนนี้ยังไม่มีโอกาสนะ3วันนี้ อ่ะ เกมสิ้นเดือนนี้ผมจะไปง้อแฟนบ้านเขาจะใจอ่อนไหมผมดูแค่3วันนี้3วันนี้ยังไม่ใจอ่อนบอกแค่นี้นะผมดูแค่ราย3วันผมไม่ได้ดูแบบเป็นรายเดือนนะถ้ารายเดือนมาด้านหลังครับนะกดแชร์ออกไป คนละ 999 แชร์ ผมตอบตามความจริงหน้าไพ่นะไม่ได้เอาอะไรมาโกหกเลยนะพูดตรงๆนะแล้วดูกับผมเนี่ย999เนี่ยถือว่าถูกที่สุดแล้วนะในบรรดาทั้งหมดจากประสบการณ์หลายสิบปีนะ บางคนเนี่ย ผมไปเรียนมานะไม่ใช่แบบว่าเป็นเองนะแบบถามว่าเป็นไหมมันรู้พื้นฐานอ่านเอานะแต่ฝึกฝนดูมานานนะเป้า35แฟนชื่อมิ้นจะกลับมาคืนดีไหมครับเขาจีใจออนไหมดูนะไพ่ออกมาดีเองก็ไปคุยกับเขาสิเป้าเอ้ยนะ ไม่คุยกับเขาแล้วเขาจะคุยได้ยังไงต้องไปคุยก่อนแต่ไพ่มันดีนะดูซันนะโชคชะตาดีมีราศี3วันนี้นะมีโอกาสก็รีบไปติดต่อคุยกันนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมเจนวันนี้ การเงินสำรองจ่ายทันไหม ไพ่ออกมาดีมีเมตตามาฮะ
วันนี้ จะหาเงินสำรองจ่ายทันไหม
ดีไพ่ดีหาทันนะป๊อป การเงินจะผ่านช่วงวิกฤตไหมไพ่บอกว่า คุณน่ะเก่งมีความสามารถผมเชื่อนะไพ่ใบนี้ผ่านไปได้ ไพ่ใบนี้ผ่านไปได้นะกดแชร์ออกไปสินะคนละ 9,999 แชร์ <coughs> นะคุยภาษามนุษย์ให้รู้เรื่องมั่งบอกให้กดแชร์กันนะแล้วไลค์ให้ด้วยคนละ 99,999 ไลค์นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะและผม999 เท่านั้นกับอาจารย์ท็อปได้ที่ Facebook นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะป๊อปเอ้ยการเงินมันน่าจะผ่านไปได้นะ <coughs> ไพ่มันดีไพ่ไม่ได้ร้ายอะไร ถ้าไพ่ร้ายอ่ะ มันก็บอกว่าไม่ผ่านแต่นี่ไพ่มันดีนะมานะคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะเมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน <coughs> และตามด้วยคำถาม นะถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ2นาทีสุดท้าย นะ ก็เข้ามากัน นะอย่าลืมด้วยกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนนะและตามด้วยคำถามถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันสุดท้ายนะที่ทุกคนจะได้หยุด แล้วก็มาเผชิญกับความจริงคือโรคโควิดนะก็ให้ระมัดระวังตัวใส่หน้ากากกันเอาไว้นะความโหดร้ายนี้ยังไม่จบนะโหดร้ายนี้ยังไม่จบนะเพราะฉะนั้นรักษาตัวกันให้ดีนะ สวดไหว้พระไหว้เจ้ากันเรื่อยๆช่วงนี้ นะเพราะถ้าไม่ทำบุญมันอยู่ลำบากอยู่ยากนะ สร้างบารมีเอาไว้นะเป็นมนุษย์อ่ะมันมีโอกาสอะไรก็ทำไว้นะพอหมดโอกาสแล้วมันก็ไม่ได้กลับมาทำนะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรน และตามด้วยคำถามติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอาภิรัตน์โอสิริกรอาภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละ บัดนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ รายการยิปซีโอสิริกรอีก1นาทีข้างหน้ากดแชร์กันไปเยอะๆคนละ 9,999 แชร์